สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ หลังจากขายผลไม้เสร็จว่าจะไม่มืดก็ต้องมืดนะคะนี่นะคะ เพราะว่า เนื่องจากว่า น้องช้างหลายเชือกเนาะนี่ก็แจกหญ้าน้องนะคะ นี่น้องบุญชูนะคะ น้องบุญชูนี่ก็หญ้านะคะ หญ้าที่แจกให้น้องทานเนาะนู่นก็คุณตาอีกนะคะ นี่เชือกแรกน้องบุญชูนะคะ นี่หลังจากขายผลไม้เสร็จ มีพ่อ FC ท่านมาเหมาว่าจะไม่มืดก็มืดเนาะนะคะ นี่ก็ คุณตาเนาะ ท่านเห็นไหมคะ คุณตาเนาะ คุณตาส่งแบตนะคะ ท่านดูเนาะ แจกนะคะ ไม่มืดก็ต้องมันมืดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC เนื่องจากว่า คนน้อยนี่กองนี้ก็ เป็นของกองของ คุณแม่จุลีน่านะคะมื้อสุดท้ายมื้อตอนเย็นเนาะ แม่จุลีน่าเนาะนี่นะคะ ก็เป็นหญ้าเนาะ เป็นหญ้านะคะต้องให้น้องทานก่อนนอนนะคะนี่ เป็นหญ้าแล้วก็นี่ก็ น้องยาย่านะคะ โยนสับปะรดให้3ต้นแล้วก็อ้อยของน้อง อ้อยของน้องแล้วก็หญ้าของน้องอยู่กองนี้อีกนะคะ นี่เชือกที่3นี่ก็ยาย่าเนาะหนูเนาะ นี่ อ้อยก็3ต้นเนาะสับปะรดขอโทษนะคะสับปะรด3ต้นนี่ก็ นำโชคนะคะนำโชคนี่ก็กองนี้ ก่อนนอนเนาะว่าจะไม่มืดก็มืดนะคะนี่ของน้องนำโชคนะคะ เสบียงตอนเย็น ซึ่งว่าจะไม่มืดก็มืดสายให้ท่านดูนะคะสองคนตายาย ต้องสู้ต้องลุย คนสู้ชีวิต คนรักช้าง ครอบครัวช้างนะคะ นี่ก็แม่แตงโม แม่แตงโมนี่ก็เสบียง ท่านเห็นไหมคะ เสบียงของแม่แตงโมเนาะ นี่นะคะ นี่เป็นเสบียงมื้อตอนเย็นก่อนนอนนะคะซึ่งให้น้องทานนะคะท่านดูนะคะ มีอ้อยมีสับปะรดมีหญ้ากองเบ้อเร่อเลย แม่แตงโมเนาะ แม่แตงโมนะคะ เชือกที่5นะคะ ต้องแบ่งกัน กับคุณตาช่วยกันนะคะแบ่งอาหารน้อง ไม่เคยหวั่นไหวนะคะคุณยายก็บอกว่าใจเกินร้อยเนาะจะสู้ไปกับคุณตาจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ นี่ก็ คุณยายจินตลา คุณยายจ๋าขออนุญาตเนาะ ดูเสบียงคุณยาย ตอนเย็นก่อนจะเข้านอนอันนี้หนึ่งกองนะคะนี่ตอนเย็นคุณยายทานเยอะเนี่ยกองทางนี้อีกนะคะเสบียงทางนี้ของคุณยายอีกเนาะ นะคะนี่ อีกเนาะสับปะรดอีกนะคะนี่นะคะ ที่คุณตาคุณยายต้องปฏิบัติต้องให้น้องทานนะคะนี่ว่าจะไม่มืดก็มืดนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC เนาะ เหมือนกับคุณยายเล่าให้ท่านฟังเชือกหนึ่งทานน้ำก็ทานเยอะท่านคิดดูกว่าจะครบทั้ง6เชือกนี่ก็ ต้องใช้เวลาเนาะนี่คุณยายจ๋า คุณยาย คุณยายถือว่าโชคดีเนาะเมื่อก่อนคุณยายอยู่ในป่า ตอนนี้คุณยายมีบ้านอยู่กับลูก กับหลานรู้สึกว่าคุณยายมีความสุขขึ้นนะคะอ้วนท้วนคุณยายจินตลานะคะดูนะคะคุณยายทานเนาะ มื้อเย็นนะคะมื้อเย็นต้องแจกว่าจะไม่มืดแต่ก็มืดนะคะท่านดู นะคะเพราะว่ามาเสียเวลาตอนที่น้องทานน้ำนะคะ ทานน้ำนี่เยอะเยอะนะคะนี่นะคะ นี่ อยู่กับแม่นะคะ คุณแม่ จินตลากับลูกสาวแม่แตงโมแม่ของนำโชคนะคะนี่ท่านดูเสบียง ที่คุณตาคุณยายต้องให้เขาทานเนาะนะคะ นี่นะคะ นี่ทานให้อร่อยอร่อยเนาะ เดี๋ยวคุณยายเองก็จะไป ทานข้าวนะคะเสร็จธุรกิจวันนี้ทำดีที่สุดแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องสู้ต่อเนาะแม่แตงโม คุณยายจินตลาจ๋า นอนหลับฝันดีนะ คุณยายนะ ก็นอนหลับฝันดีนะคะแม่แตงโมนะคะ นี่นอนหลับฝันดีเนาะวันนี้ก็ขอให้ คุณแม่แตงโม ทานอิ่มๆสุขภาพแข็งแรงนะคะทุกๆเชือกเลยเนาะนะคะ คุณยายก็พาท่านมาดูน้องช้างว่าตอน ค่ำต้องให้เขาทานไหมต้องให้ทานนะคะนี่นะคะเด็กๆก็อยู่นู่นมันแฉะเนาะนี่นะคะ คุณยายเดินก็ลำบากนะคะจะยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ดูแม่แตงโม กับคุณยายจินตลาเนาะ นะคะมื้อเย็นของน้องช้าง6เชือกนะคะ นี่นะคะคุณยายให้ท่านดูนะคะ คุณยายเองก็จะขอจบนะคะคลิปการดูแลดูน้องช้างต้องแบ่ง การอยู่การกินให้เขาได้ทานเหมือนกับเราได้ทานมื้อเย็นนะคะ ถูกใจก็ติดตามนะคะช่องญาญ่าจินตหรา Family นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ช่องญาญ่าจินตหรา Family นะคะคุณยายก็จะขอพักผ่อนจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC นอนหลับฝันดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะคะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะI love you love you คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ